สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่าครับมีลูก สไตล์บลูโดยใช้นิ้ว เล่นนะครับมาแนะนำ บอกเพื่อนนะครับเพลงนี้อยู่ในที่ผมเล่นไปอยู่ใน key G สายเปิด ตัวเด่นมันจะเป็น ตัว G บล็อกตัว G ครับเป็น ตัว main หลัก สายหนึ่งช่องที่หนึ่ง แล้วขึ้นมาสายสองช่องที่สอง push off มาช่องที่หนึ่ง แล้วมาสายสามช่องที่สาม แล้ว push off มาเป็นสายเปิด จะมีลูกที่ผมเล่นไป สายสองช่องที่หนึ่งครับเป็นลูก chromatic สายสองช่องที่หนึ่ง chromatic มาช่องที่สองโดยที่ hammer on มาครับบอลดีครั้งเดียว สองสาม ลงมาสายหนึ่งช่องที่หนึ่ง นิ้วดีด ขึ้นมาสายสอง ครับขึ้นมาสายสองช่องที่สาม push off มา ช่องที่สองก็หนึ่ง แล้วก็ hammer on มาช่องที่สอง แล้วก็ push off มาช่องที่หนึ่ง ที่มาสายสามช่องที่สาม เราไปสายสองช่องที่หนึ่ง พอขึ้นมาสายสามช่องสามลงมาสายสองกลับลงมาสายสองช่องที่หนึ่งครับออกมาสอง push off ไปช่องที่หนึ่ง สามช่องที่สาม นี่เราซ้ำ loop ได้วน loop วน loop ตัวนี้เป็นชุดหนึ่งก็เป็นสายสองที่หนึ่งฮะช่องที่หนึ่งครับออกมาสองล็อกช่องที่หนึ่งสามช่องสามมันจะวน หลังจากที่เรามา ชุดแรกกับมันเนี่ย มาเชื่อมต่อชุดที่สอง สามช่องที่สาม ถึงลงมาสายสองถึงช่องที่หนึ่งที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะ มือขวาก็สลับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วก็เป็นเปาะ สายปล่อย สาย3เปล่าครับ แล้วก็มาสาย4ช่องที่4เอ้ยสาย4ช่องที่3เพื่อที แล้วเรากิ้งนิ้วลงมาสาย3ช่องที่3ปลดออฟ ครับเปิด สาย4ก็ สาย3ก็จะเป็นเนี่ย สาย3เปิด สลับกับสาย4ช่องที่3แล้วก็มาเป็นสายเปิดสาย4เปิดสลับสาย5สาย4เล่นเหมือนกัน ต้องยากนิดหนึ่งอ่ะ การกิ้งนิ้ว กดออฟมาช่องที่1สาย5ครับ3ช่อง สาย6ช่องที่3แล้วมาสาย5ช่องที่1นิดหนึ่ง ใช้นิ้วชี้ดัน ชี้กด ที่1สาย6ช่องที่3 บอกอีกทีจะใช้นิ้วโป้ มาจับแทน นิ้วนางก็ได้ครับ สลับกับสาย4สาย3เราเล่นตบ guitar ฮะ สลับกับสาย1สาย1สาย1ที่1สาย2ขึ้นมา คุณออฟ2มา1 3เปิด3เปิด เป็นเทคนิคของสไตล์บูฮะ ลองฝึกดูครับถึงถ้าเอามาแนะนำให้เพื่อนๆลองฝึกดูครับ